พอเราเตรียมได้ที่แล้วนะครับ เพื่อนๆเราก็นำแหนมลงไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ ลงไปเลย นี่นะครับเพื่อนๆแล้วก็นำพริกของเรานะครับ ที่หั่นเอาลงไปได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ แล้วก็คนอีกรอบหนึ่งนะครับให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทอดกันนะครับ ตั้งกระทะไฟอ่อนๆนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เทน้ำมันลงไปเลยนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไข่เราจะไหม้นะครับ นี่นะครับหลวงก็จะใช้แบบนี้เลยนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็นำไข่ลงไปได้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปค่อยเร่งนะครับเพื่อนๆค่อยเร่งไฟอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเราก็ใช้ไฟอ่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วคอยดูนะครับว่าข้างใต้ ประมาณไหนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆว่าน่ากินไหมครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ น้ำมันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเปิดไฟอ่อนๆไว้นะครับอย่าเพิ่งเปิดแรงนะครับเดี๋ยวไข่เราจะไหม้เยอะไปกว่านี้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆไข่เจียวแหนมของหลวงนะครับสุกได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปกินข้าวด้วยกันเลยนะครับไปด้วยกันนะครับไป
นี่นะครับเพื่อนๆไข่เจียวแหนมของหลวงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆและเมื่อกี้ตอนทอดนะครับผมคิดว่ากดถ่ายไปแล้วแต่เราไม่ได้กดนะครับเพื่อนๆไม่เป็นไรครับดูตอนสุกเลยนะครับเพื่อนๆหน้าตาก็ออกมาแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวหลวงจะชิมดูนะครับว่ารสชาติ มันอร่อยกว่าไข่ทอดธรรมดาหรือเปล่านะครับเพื่อนๆไข่ทอดธรรมดาอร่อยอยู่แล้วนะครับยิ่งใส่แหนมเข้าไปคูณสองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวหลวงจะชิมดูนะครับเพื่อนๆว่าไข่ทอดแหนมของเราอร่อยหรือเปล่านะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็มีพริกนะครับ หลวงจะชิมดูนะครับเพื่อนๆไข่เจียวแหนมไปเลยครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้หลวงด้วยนะครับ ไข่เจียวแหนมนะครับเพื่อนๆลองไปหาทำกันดูนะครับหลวงบอกว่าเมนูนี้สุดยอดนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ